ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสปอยสกุชี่นะคะ วันนี้ก็จะมาลงสปอยนะคะ แต่ว่าก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงขายวันไหนเนาะ ก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลามาลงเกี่ยวทำคลิปเกี่ยวกับลงขายสกุชี่เลย เพราะว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสปอยกันเลยนะ อ่ะ ชิ้นแรกแบบแรกก็มีอย่างนี้ด้วยนะ นี่นะคะ ขายเป็นเซตแบบนี้เลย อันนี้คือต้องตำนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือขายเป็นเซตแยกแบบนี้เลยนะ ราคาถูกมากทุกคน แล้วก็มี มีพวกปากกา มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ มีชิ้นตรงนั้นด้วยนะ แล้วก็โมนิโมนิมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับแฟนๆที่ชอบโมนิโมนินะ มีแบบพุดดิ้งแบบนี้ด้วย คนที่ชอบโมนิโมนิทางนี้เลย มาใหม่ มีก้นหมาด้วยนะ นี่นะ เป็นสติกเกอร์ไดคัตอย่างนี้ นี่นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะลงขายวันไหน เพราะว่าไม่ไม่มีเวลาเหมือนกัน เราก็เลยมาลงสปอยไว้ก่อนนะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคน แต่ก็คือเราเอามาให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะ เยอะไม่เยอะยังไงรอติดตามคลิปหน้านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ทุกคนรอเตรียมเงินไว้เลยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ